สวัสดีครับพบกับHerePing Channel ครับวันนี้เรา มาอยู่ที่กาญจนบุรีครับเรามากินอะไรครับ
กินก๋วยจั๊บ
ก๋วยจั๊บ <laughs> ก๋วยจั๊บหม้อใหญ่ครับโอ้โหก๋วยจั๊บเจ้านี้ดังมากนะครับเพราะว่าแม่กดดันโดยการเปิด TikTok 3 รอบเลยต้องพามากินนะครับเดี๋ยวเราไปกินกันเลยครับ
Wow.
เยอะมาก
ไปครับลองชิมหนะครับ
อร่อย
อร่อยไหม คุ้มกับที่มาตั้งไกลไหม
อร่อยจริง
ตรงนี้อยู่ที่ไหนนะ
อะไรช้างๆไม่รู้
ลิ้นช้าง <laughs> โอ้นะครับ
อืม อร่อยอร่อยมากเลย
ถูกใจครับ
ลองชิมดิอร่อย
อร่อย
อร่อย
อร่อยหวานหวานนิดนึง
เราต้องใส่หวานไงอร่อยจริง ใส่พริก อืมพริกเขาก็ดีนี่พริกคั่วเองเนี่ยดู อืม
อย่าใส่เยอะหลายนะ
พริกคั่วเอง
นี่ครับถ้ารีวิวเขาบอกว่ากินคู่ชาเย็นจะอร่อย จัดเลยครับลองชิมชาเย็นนะครับ ขม เป็นไร อร่อยไหม
ไม่อร่อย
ไม่อร่อย <laughs> ไม่ชอบอ่ะเดี๋ยวลองชิมดิ ลองชิม ก็อร่อยดี เข้มๆ มันออกจืดนิดนึงเพราะเราสั่งหวานน้อยแต่เราต้องกินทานคู่นี้ สุดยอดนี่แหละครับทุกคนแล้วเขาก็มีหมูเป็นหมูสามชั้นนะแต่ผมไม่ทานนะหมูนี้เดี๋ยวให้แม่ ใช้ได้
อร่อย
โอ้โหเกลี้ยงเลย <laughs> โอ้ก็กินเสร็จแล้วอร่อยมากครับดูอร่อยแค่ไหนโอ้โห กลับบ้านเลยครับ ถูกใจมากนะว่างเป็นไงบ้างครับ แม่จิตอร่อยไหมวันนี้
อร่อยค่ะ
ถูกใจเลยมาตามรีวิว
ถูกใจมาก <chuckles>
ก็อร่อยดีอยากถ้าบรรยายสรรพคุณนะครับก็ ประมาณว่าเขาเข้มข้นนะครับแล้วก็ราคาไม่แพงครับทุกคนธรรมดา20พิเศษที่เราทานกันก็30ครับโอ้โห อร่อยจริงๆถือว่าคุ้มค่ากับการตามรีวิวมาเพราะอยู่ห่างจากตัวเมืองกาญไม่ไกลนะครับอยู่ตรง ลิ้นช้างนะครับก็ไม่รู้ตรงไหนก็ลอง search มาแค่ search ว่า ก๋วยจั๊บหม้อใหญ่ก็ขึ้นแล้วเขาจะทำหม้อใหญ่หม้อเดียวหมดแล้วหมดเลยถือว่าเราโชคดีมากเพราะว่าวันนี้เรามาประมาณ บ่ายโมงครึ่ง เรากินแล้วสั่งเป็นคนสุดท้ายนะครับเพราะหมดเลยนะครับก็ถ้าใครมาก็มาให้เร็วๆหน่อยนะครับไม่งั้นจะอดกินเพราะวันนี้โอ้โหแล้วแปลกนะครับแถวนี้คนจอดรถคือมากินร้านนี้ร้านเดียวเลยนะครับก็ถือว่าอร่อย
อร่อย
ไหมครับก็วันนี้ก็ลาไปก่อนครับ คลิปหน้าเป็นอะไรติดตามครับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายเลย
บ๊ายบาย